ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาที ได้เกิดเสียงดังลั่นป่า จากเหตุเครื่องบินเล็กตก อยู่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่บริเวณหลังวัดเขาดิน จนได้มีผู้โดยสารสูญหาย เก้า คน ซึ่งเครื่องบินลำดังกล่าว ได้ออกบินจากสนามบินสุวรรณภูมิ ที่มีนักบินสองคน และผู้โดยสารจำนวนเจ็ดคน ที่ทั้งลำนี้จะแบ่งเป็นคนไทยสี่คน และคนจีนอีกห้าคน โดยการเริ่มบิน ที่นักบินนำเครื่องขึ้นฟ้า เพื่อมุ่งหน้าไปสนามบินตาก โดยคาดการณ์ว่าบินประมาณสิบนาที เครื่องยนต์ก็ได้เกิดขัดข้อง และทำให้นักบินทั้งสอง ไม่สามารถควบคุมเครื่องได้โดยพื้นที่เกิดเหตุ เครื่องบินได้ตกบริเวณหลังวัดเขาดิน ที่อยู่อำเภอบางปะกง ซึ่งพื้นที่จะเป็นป่าชายเลน โดยจากการกระแทก ที่เครื่องบินได้ตกเป็นแนวดิ่ง ได้จมลึกลงไปทันที โดยหลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ก็เร่งหาร่าง ที่พบเศษซากเครื่องบิน ซึ่งด้วยแรงดิ่งอย่างรุนแรง ที่พุ่งลงที่ป่าชายเลน จึงทำให้การค้นหาร่าง เป็นไปค่อนข้างยากลำบาก โดยจากข่าวล่าสุด ที่มีการค้นหาร่างทั้งคืน ก็คาดการณ์ว่าเสียชีวิตยกลำ จากการค้นพบเศษซากมนุษย์ แต่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ ซึ่งการสูญเสียก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ทางเราก็ขอแสดงความเสียใจ ของการจากไปทั้งเก้าชีวิต ที่ยังคงรอปาฏิหาริย์และรอการกู้ร่างขึ้นมา